สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PzpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยหนังเรื่อง Descendant รวมพลทายาทตัวร้ายค่ะ เป็นหนังแนวแฟนตาซีฉายเมื่อปี สองพันสิบห้า เรื่องราวเริ่มต้นที่กาลครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อน เจ้าหญิงเบลได้แต่งงานกับเจ้าชายอสูรและแทนที่พวกเขาจะไปฮันนีมูน เจ้าชายอสูรได้รวบรวมอาณาจักรต่างๆ จนได้รับเลือกให้เป็นพระราชาแห่งสหรัฐออราดอน พวกเขายังได้จัดการพวกตัวร้ายต่างๆ และย้ายให้เหล่าตัวร้ายไปอยู่ที่เกาะผู้สาบสูญโดยใช้เกาะเวทมนต์กักขังไว้ และแล้วเมื่อเวลาผ่านไป เจ้าชายเบน ลูกชายของพระราชา ก็ถึงเวลาที่จะได้ขึ้นครองราชย์เจ้าชายเบนผู้มีจิตใจเมตตา ก็ได้เกิดไอเดีย อยากจะมอบโอกาสให้เยาวชนบนเกาะผู้สาบสูญมาอาศัยอยู่ในออราดอน เริ่มจากคาร์ลอส ลูกชายของคูเอลล่า เจ ลูกชายของจาฟา อีวี ลูกสาวของราชินี และเมา ลูกสาวของมาเลฟิเซนต์ พระราชาที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียทันที เพราะมาเลฟิเซนต์นางเป็นแม่มดที่ร้ายกาจที่สุด ชั่วร้ายเกินกว่าจะบรรยายได้ เจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่า แต่ลูกของพวกเขาไม่เกี่ยว พวกเขาควรจะมีชีวิตแบบปกตินะครับพ่อ พระราชาจึงได้คิดทบทวนดูอีกครั้ง ก่อนจะพูดออกมาว่า บาปของพ่อแม่ต้องไม่ตกมาถึงลูก จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่เกาะผู้สาบสูญทายาทของเหล่าตัวร้าย ก็เติบโตกันมาอย่างแสบสัน ถูกสอนให้เป็นดาวร้าย เหมือนพ่อและแม่ของพวกเขา และเมื่อข่าวเรื่องการเข้าเรียนมาถึง มาเลฟิเซนต์ก็เห็นโอกาสทันที สั่งให้มาวตามหานางฟ้าแม่ทูนหัว และขโมยไม้คทาของนางมา แล้วมาเลฟิเซนต์ก็มอบตำราเวทให้แก่มาวส่วนแม่ของอีวี นางก็ได้มอบกระจกวิเศษให้เป็นของขวัญ จากนั้นทั้งสี่คนก็ไปขึ้นรถออกเดินทางจากเกาะผู้สาบสูญเข้าสู่อาณาจักรออราดอน เมื่อเดินทางไปถึง นางฟ้าแม่ทูนหัวหรือครูใหญ่ เจ้าชายเบน และเจ้าหญิงออเร ลูกสาวของเจ้าหญิงนิทรา ก็ออกมาต้อนรับพวกเขา แถมเจ้าหญิงนั้นยังได้แสดงความเป็นเจ้าของต่อเจ้าชายอีก จนเจ้าชายถึงกับทำตัวไม่ถูก และเจ้าหญิงยังได้พูดออกมาว่า นี่ เธอคือลูกสาวของมาเลฟิเซนต์ใช่ไหม ฉันไม่เคยโทษแม่เธอ ที่คิดจะฆ่าพ่อกับแม่ของฉันเลยนะ มาวจึงรู้สึกได้ว่าเจ้าหญิงคนนี้ไม่ธรรมดา หลังจากนั้นดักลูกชายของดอบบี้ก็พาทั้งสี่คนไปที่ห้องพัก อีวีนั้นก็รู้สึกประทับใจกับห้องสวยๆนี้มาก แต่เธอต้องเก็บอาการ เพราะมาวไม่ชอบ ส่วนคาร์ลอตและเจก็หันไปสนใจ เกมที่เพิ่งเคยเล่น มาวจึงได้พูดออกมาว่า นี่ต้องให้ฉันเตือนไหมว่า เรามาที่นี่ทำไม นี่คือโอกาสเดียวที่เราจะได้พิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์ว่าเราชั่วช้าเร็วทราม ไร้เมตตาปราณี ใช่ไหม ทุกคนจึงได้มารวมตัวกันอีวีนั้นก็ได้นำกระจกวิเศษออกมาพร้อมกับพูดว่ากระจกวิเศษโปรดบอกข้าเถิดไม้คทานางฟ้าอยู่หนใดทันใดนั้นกระจกวิเศษก็เผยให้เห็นทันทีจนได้รู้ว่าตอนนี้ไม้คทานางฟ้าอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ทั้งสี่คนจะได้รีบตรงไปที่นั่นทันทีเมื่อไปถึงมาก็ได้ลงมือใช้ตำราเวทไล่คาถาออกมาทำให้ยามเฝ้าประตูนำนิ้วไปแตะที่เครื่องปั่นได้จนเข้าสู่ห้องนิทราหลับไหลแล้วมาก็ใช้คาถาเปิดประตูก่อนจะพากันรีบวิ่งเข้าไปในนั้นจนได้พบกับคาถาวิเศษของนางฟ้าทั้งสี่คนก็รู้สึกดีใจมากแต่แล้วเมื่อเจเอื้อมมือเข้าไปคว้าคาถาเขาก็ถูกกำแพงเวทมนต์ผลักออกมาสัญญาณเตือนได้ดังขึ้นจนยามเฝ้าตื่นมาจึงได้บอกให้ทุกคนรีบวิ่งหนีทุกคนจึงได้รีบวิ่งหนีออกไปวันต่อมาทั้งสี่คนก็ได้ไปเข้าเรียนวิชาแห่งความดีกับนางฟ้าแม่ทูลหัวมาวนานก็ได้ใช้เซนส์ความน่าเบื่อตอบคำถามของนางฟ้าได้ถูกทุกข้อคาบต่อมาคาร์ลอสกับเจก็ได้ไปลงสนามเล่นกีฬาเทอร์นี่เจนั้นก็เล่นได้ดีมากทักษะโดดเด่นจนโค้ชเห็นแววขณะเดียวกันเจ้าชายนั้นก็ได้เข้ามาทักทายเมาเขาที่ได้เห็นทักษะการวาดรูปของเมาก็ได้พูดออกมาว่าฉันว่าเธอน่าจะเหมาะกับวิชาศิลปะมากเลยนะฉันเออสมัครให้เธอได้นะทันใดนั้นเจนลูกสาวของนางฟ้าแม่ทูลหัวก็เดินผ่านมาเมาจึงได้หันไปสนใจเธอก่อนจะหันมาบอกเจ้าชายว่าขอสนุกให้เต็มที่ก่อนละกันแล้วเมาก็เดินออกไปตรงเข้าไปตีสนิทกับเจนตอนแรกเจนก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยแต่เมื่อเมาใช้คาถาร่ายเวทมนต์ทำให้ทรงผมของเจนเปลี่ยนไปในแบบที่สวยขึ้นเจนก็รู้สึกชอบมากพูดออกมาว่าทำจมูกให้ฉันได้ไหมเมาก็ตอบว่าโอ้โทษทีฉันเพิ่งจะเริ่มนะยังทำอะไรที่ใหญ่ๆไม่ได้ถ้าเป็นคาถาของแม่เธอโบกทีเดียวมันก็อาจจะแก้ได้หลายอย่างตามที่เธอต้องการเลยล่ะเจนที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดออกมาว่าแม่ไม่ได้ใช้คาถาแล้วล่ะเวทมนต์ที่แท้จริงอยู่แค่ในตำราไม่ใช่ตำราคาถานะแต่ว่าเป็นตำราประวัติศาสตร์ในหน้าของอีวีเธอนั้นก็ได้แอบใช้กระจกวิเศษตอบคำถามของครูได้อย่างดูชาญฉลาดจนเจ้าชายเชสลูกชายคนเล็กของซินเดอเรลล่าสนใจในตัวเธอดักที่สนใจอีวี่อยู่จึงรู้สึกเซ็งมากในหน้าของคาร์ลอสเขาที่ถูกแม่กรอกหูมาตลอดว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่อันตรายบ้าเลือดก็ได้รู้ความจริงว่าที่จริงแล้วมันน่ารักขนาดไหนเมื่อทายาทตัวร้ายทั้งสี่กลับมาที่ห้องอีวีก็ได้พูดออกมาว่าฉันได้ข่าวว่าคาถานางฟ้าจะถูกใช้อวยพรให้เบนในวันราชาภิเษกฉันยังไม่มีชุดใส่เลยสักพักหนึ่งเจ้าชายเบนก็ได้ตรงมาที่ห้องของพวกเขากล่าวทักทายสอบถามด้วยความเป็นมิตรมาจะได้เอ่ยถามว่าจริงหรือเปล่าที่พวกเราจะได้ไปงานราชาภิเษกเจ้าชายก็ตอบว่าใช่ได้ไปทุกคนเลยมาจะได้พูดต่อว่าว้าวชักตื่นเต้นแล้วสิเราจะมีโอกาสนั่งแถวหน้าใกล้นางฟ้าแม่ทูลหัวไหม เพราะว่าเราอยากซึมซับความดีน่ะเจ้าชายจึงได้บอกว่าเป็นงั้นก็ดีแต่มันสำหรับฉันพ่อแม่และเจ้าหญิงออเดรมาที่ได้ยินแบบนั้นจึงได้เกิดไอเดียคิดจะเปลี่ยนแฟนให้แก่เจ้าชายเธอจึงได้นำตำราเวทออกมาทำการปรุงคุกกี้ยาเสน่ห์วันต่อมาจู่ๆเจก็ได้เดินมาพูดกับมาว่านี่เธอไม่รู้สึกแปลกๆบ้างหรอฉันว่าที่นี่ก็ไม่เลวนะมาที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเสียทันทีรีบเตือนสติเจว่าเราคือตัวร้ายจากนั้นมาก็นำคุกกี้ยาเสน่ห์ไปหลอกให้เจ้าชายกินเจ้าชายจึงได้เริ่มตกอยู่ในมนต์สะกดเริ่มเห็นว่าดวงตาของมาเป็นประกายมากแค่ไหนเขาเริ่มตกหลุมรักมาจากนั้นเจ้าชายเจและคารอสก็ไปแข่งเทอนี่พวกเขาก็สามารถร่วมมือกันจนคว้าชัยชนะมาได้แต่แล้วจู่ๆเจ้าชายก็ตรงไปคว้าไม้ตะโกนบอกรักมาวท่ามกลางฝูงชนเจ้าหญิงออเรจึงรู้สึกเสียหน้ามากรีบวิ่งออกไปแต่เจ้าชายก็ไม่สนยังคงร้องเพลงจีบมาวอย่างสนุกสนานเมื่อเขาร้องจบเจ้าหญิงออเรก็เปิดตัวแฟนใหม่ทันทีควงเจ้าชายเชดมาเย้ยเจ้าชายเบนพร้อมกับบอกว่าฉันเป็นแฟนใหม่กับเชดแล้วคู่ควงวันราชาภิเษกไม่ต้องมาง้อฉันล่ะแต่เจ้าชายเบนก็ไม่สนชวนมาไปงานราชาภิเษกวันต่อมาเจ้าชายเชดก็บอกกับครูเรื่องกระจกวิเศษจนอีวีจะถูกไล่ออกดักจึงได้ช่วยพูดแทนอีวีขอความเห็นใจจากครูครูจึงได้พูดออกมาว่าถ้าหากเธอสอบผ่านวิชานี้แล้วก็ฉันจะถือว่าเรื่องนี้โจ๊กกันไปแล้วกันอีวีจึงได้จ้องมองเจ้าชายเชดด้วยสายตาอาฆาตแค้นหลังจากนั้นอีวีก็นำผลสอบไปให้ดักดูพร้อมกับกล่าวขอบคุณเขาที่ทำให้เธอได้เรียนต่อเพราะเธอสอบผ่านแล้วเธอได้เริ่มมีความรู้สึกดีๆต่อดักส่วนมาวเจ้าชายก็ได้นัดเธอออกเดททั้งสองจะได้ขี่รถเล่นไปด้วยกันเจ้าชายนั้นก็ได้พาเมาไปสถานที่เดทลับของเขามันเป็นที่ที่โรแมนติกมากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติราวกับมีเวทมนต์ทั้งสองนั้นได้ใช้เวลาร่วมกันพูดคุยศึกษากันจนเจ้าชายได้พูดออกมาว่าแม่ของเธอคือราชินีจอมร้ายพ่อแม่ฉันยึดความดีมาตลอดแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องเหมือนพวกเขาเราเลือกได้ว่าอยากเป็นอะไรและตอนนี้เมื่อมองตาเธอฉันบอกได้ว่าเธอไม่ได้ร้ายฉันดูออกพร้อมกับยิ้มออกมาแล้วเจ้าชายก็ชวนเมาไปเล่นน้ำด้วยกันเจ้าชายนั้นก็ได้โดดเล่นน้ำอย่างสนุกสนานแต่แล้วจู่ๆเจ้าชายก็หายไปเมาจึงได้ตัดสินใจโดดน้ำลงไปช่วยจนเกือบจมน้ำสักพักหนึ่งเจ้าชายก็ได้ว่ายตรงมาช่วยมาไว้เขานั้นก็รู้สึกดีเล็กน้อยที่เมาเป็นห่วงเขาแล้วเจ้าชายก็พูดออกมาว่าเมาฉันบอกรักเธอไปแล้วเธอล่ะรักฉันหรือเปล่าเมาก็ตอบว่าฉันไม่รู้ว่ารักเป็นยังไง เจ้าชายจึงได้พูดออกมาว่าให้ฉันสอนไหมล่ะวันต่อมานางฟ้าแม่ทูลหัวก็ได้มอบโอกาสพิเศษเนื่องในวันครอบครัวที่ใกล้จะมาถึงโดยการวิดีโอคอลไปหาเหล่าพ่อแม่ตัวร้ายเมื่อพวกเขาได้พูดคุยกันมาเลฟิเซนต์ก็ได้พูดกดดันมาวให้รีบนำคาถามาให้เย็นวันนั้นมาวและเหล่าทายาทตัวร้ายจึงได้วางแผนกันอีกครั้งแม้ในใจเริ่มจะไม่ค่อยอยากทำและตอนนี้มาวนั้นก็เริ่มศึกษาวิธีการแก้ฤทธิ์ยาเสน่ห์อีวีที่เห็นแบบนั้นจึงได้พูดออกมาว่า มาวเธอจะแก้ฤทธิ์ยาเสน่ห์หรอมาวก็ตอบว่าใช่ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้วเมื่อพวกเหล่าร้ายบุกรุกออลาดอนและเริ่มเข้าปล้นสะดมและยึดปราสาทเป็นของตัวเองและจับผู้นำไปขังและทำลายสิ่งสวยงามให้ราบคาบถ้าเบนยังรักฉันอยู่คงเป็นการมากเกินไปทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นจึงยิ่งรู้สึกแย่เพราะลึกๆแล้วในใจของพวกเขาไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยจนเมาที่ไม่เคยร้องไห้ร้องไห้ออกมาวันต่อมาทุกคนในอาณาจักรก็ได้มารวมตัวกันกินเลี้ยงร้องเพลงเต้นรำกันร่วมงานวันแห่งครอบครัวอย่างชื่นมื่นแต่แล้วเมื่อแม่ของเจ้าหญิงนิทราพบเจอกับมาวเธอก็ต่อว่าแม่ของมาวออกมาแถมยังได้มีท่าทีรังเกียจมาวแบบเห็นได้ชัดเจ้าหญิงออเดย์กับเจ้าชายเชสจึงได้ใช้โอกาสนี้เข้ามาด่าทายาทตัวร้ายทั้งสี่ด้วยอีวีจึงได้ลงมือใช้สเปรย์วิเศษฉีดใส่เจ้าชายเชสจนเจ้าชายล้มลงไปสถานการณ์จึงแย่ไปกันใหญ่เจ้าชายเบนที่พยายามจะปกป้องก็ถูกพ่อต่อว่าว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเขาเมาและเพื่อนๆจึงรู้สึกแย่มากออเดและเจนก็ยังมาพูดซ้ำเติมอีกว่ายังไงตัวร้ายก็ไม่ได้เป็นราชินีหรอกเมาจึงได้ไล่คาถาทำให้ทรงผมของเจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมจนเจนถูกเพื่อนหัวเราะเยาะแล้วเมาก็พูดออกมาว่าอย่าได้ใจให้มันมากไปล่ะคิดว่าฉันพูดเล่นงั้นเหรอพร้อมกับเปิดตำราเวททุกคนจึงรู้สึกกลัวมากรีบวิ่งออกไปและด้วยเหตุนี้ทายาทตัวร้ายทั้งสี่จึงได้เริ่มเปลี่ยนใจอยากจะรีบขโมยไม้คาถาและถล่มที่นี่ให้ราบเป็นหน้ากองและแล้ววันงานพิธีราชาภิเษกก็มาถึงมาได้ชุดแสนสวยก็ได้นั่งรถม้ามาพร้อมกับเจ้าชายเบนระหว่างทางมาก็ได้มอบคุกกี้ยาถอนเสน่ห์ให้แก่เจ้าชายพร้อมกับบอกให้เขาเก็บไว้กินทีหลังแต่เจ้าชายกลับเลือกที่จะกินตอนนี้มาจึงตกใจมากพยายามถามเจ้าชายว่ายังรู้สึกรักเธออยู่ไหมเจ้าชายก็ตอบว่าไม่รู้สิคงต้องรอให้ยาแก้เสน่ห์ออกฤทธิ์สักพักหนึ่งมั้งมาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากพูดออกมาว่าเดี๋ยวเธอรู้เจ้าชายก็ตอบว่าเรื่องยาเหรอใช่รู้สิแต่ไม่เป็นไรหรอกเธอแอบชอบฉันและฉันคบกับออเรเธอไม่มีทางเลือกอื่นมาจึงได้เอ่ยถามว่าว่าแต่เธอรู้นานหรือยังเจ้าชายก็ตอบว่าตั้งแต่เดทแรกที่ริมแม่น้ำคายคำสาปนั่นน่ะมาจึงได้เอ่ยถามต่อว่าหลังจากนั้นเธอก็แกล้งเล่นตามบทเหรอเจ้าชายจึงได้สวมแหวนให้แก่เมาพร้อมกับบรรจงจูบไปที่มือของเธอก่อนจะพูดออกมาว่า ฉันไม่เคยเสแสร้งเลยมาจึงรู้สึกทึ่งมากยิ้มออกมาแล้วเจ้าชายก็เข้าพิธีราชาภิเษกนางฟ้าแม่ทูลหัวก็ได้มอบมงกุฎให้แก่เขาก่อนจะนำคาถานางฟ้าออกมาอวยพรแด่เจ้าชายแต่แล้วจู่ๆเจนก็ได้แย่งคาถานางฟ้าไปพร้อมกับพูดออกมาว่าถ้าแม่ไม่ช่วยหนูหนูจะทำเองทันใดนั้นเวทมนต์ก็ถูกปล่อยออกมาส่งผลให้เกาะเวทมนต์ถูกทำลายมาเลฟิเซนต์ที่เห็นแบบนั้นจึงได้รีบบินออกมาขณะเดียวกันมาก็ได้ใช้โอกาสนี้แย่งคาถามาจากเจนเจ้าชายจึงได้บอกให้มาส่งคาถาคืนมาแต่มาก็ไม่ยอมคืนให้เพราะเธอกลัวแม่ของเธอเจ้าชายจึงได้บอกให้มาลองคิดดูอีกครั้งลองฟังเสียงหัวใจของตัวเองมาจึงได้คิดทบทวนดูทุกๆอย่างก่อนจะพูดออกมาว่าฉันอยากเป็นคนดีหัวใจของฉันบอกว่าเราไม่เหมือนพวกพ่อแม่มานั้นยังได้พูดชมเพื่อนๆของเธอทุกคนออกมาเธอได้ระบายความในใจออกมาว่าเธอมีความสุขมากแค่ไหนที่ไม่ต้องเป็นตัวร้ายเจ อีวีและคารอสก็เห็นด้วยแต่แล้วจู่ๆมาเลฟิเซนต์ก็ปรากฏตัวออกมามาจึงได้พูดออกมาว่ากลับไปเถอะค่ะแม่แล้วมาเลฟิเซนต์ก็เสกให้ทุกคนในงานหยุดเคลื่อนไหวก่อนจะแย่งคาถานางฟ้าไปมาจึงได้พยายามพูดต่อว่าแม่ออกมาก่อนจะพูดออกมาว่าคาถากายสิทธิ์จงกลับมาหาข้าทันใดนั้นคาถาก็เปล่งแสงแล้วรีบกลับไปหามาทันทีมาเลฟิเซนต์จึงรู้สึกโกรธมากกลายร่างเป็นมังกรพ่นไฟมาจึงได้ยืนขวางเพื่อนๆไว้เผชิญหน้ากับแม่แล้วมาก็พูดออกมาว่าความชั่วร้ายไม่มีประโยชน์เมื่อเราทั้งสี่ผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียวเธอได้ร่ายเวทมนต์ออกมาพร้อมกับจ้องเข้าไปในดวงตาของแม่จนแม่ของเธอพ่ายแพ้ต่อพลังแห่งความดีร่างกายหดเล็กลงจากมังกรกลายเป็นเพียงกิ้งก่าขณะเดียวกันนางฟ้าแม่ทูลหัวก็คลายมนต์สะกดเธอจึงได้พูดออกมาว่านางจะไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปถ้านางคิดจะรักก็เปลี่ยนได้มาจึงได้คืนคาถาให้นางฟ้าแม่ทูลหัวนางฟ้าแม่ทูลหัวจึงได้คลายมนต์สะกดให้ทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็จัดงานเลี้ยงฉลองเต้นรำกันอย่างมีความสุขแล้วเรื่องราวก็ได้จบลงก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่อง Descendant รวมพลทายาทตัวร้ายเป็นยังไงกันบ้างคะถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย